ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม แล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือแนวโน้มการงานของคุณในไตรมาสสี่ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้าหัวข้อนี้ใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องอ่าโอ้โห The Sun ยินดีด้วยครับเดี๋ยวมาขยายความกัน ราชินีถ้วยอ่าคุณกองที่หนึ่งการงานของคุณในไตรมาสสี่ปลายปีนี้ต้องบอกเลยว่าตามหน้าไพ่ดีมากๆแต่ก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าไม่สามารถตรงทุกท่านได้แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านและนี่คือพลังงานรวมแต่กองไพ่ออกมาอย่างนี้ผมก็อ่านไปตามหน้าไพ่สำหรับคุณที่เลือกกองที่หนึ่งแนวโน้มการงานคุณดีมาก ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าเป็นระดับหัวหน้าระดับเจ้านายเขาเนี่ย คุณก็จะได้รับความสนับสนุนอย่างดีจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานจากบริวารหรือจากลูกค้าจากใครก็แล้วแต่เออส่วนคุณที่อยู่ในฐานะลูกน้องลูกจ้าง คุณก็จะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เป็นพลังงานกลับกันได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเรียกว่าการงานของคุณจะผ่านฉลุยผ่านโดยง่ายปัญหาใดที่มีมาโดยตลอดจะคลี่คลายและมีโอกาสสำเร็จอ่าท่านที่มีปัญหาปัญหาจะคลี่คลายท่านที่ไม่มีปัญหาจะเกิดสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นนะครับผม The Sun ชัดเจนอ่านอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่เรียกว่านารีอุปถัมภ์การได้รับสิ่งดีๆจากเพศหญิงอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักคู่ครองนารีอุปถัมภ์ในที่นี้หมายถึงผู้หญิงคนไหนก็ได้อ่าเจ้านายผู้หญิงลูกค้าผู้หญิง ญาติพี่น้องคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นเพศหญิงนี่คือความหมายรวมของนารีอุปถัมภ์ในบางกรณีนารีอุปถัมภ์นี้อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากเพศหญิงแต่เพียงแต่ว่าเพศหญิงจะนำโชคลาภมาให้หรือติดต่อค้าขายติดต่อการงานติดต่อธุรกิจกับเพศหญิงแล้วจะราบรื่นมากเป็นพิเศษอะไรทำนองนี้ก็เข้าข่ายนารีอุปถัมภ์เช่นกันเอาเป็นว่าจะได้รับโชคดีจากเพศหญิงไม่เกี่ยงอายุไม่เกี่ยงสถานะจะเป็นเจ้านายจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นลูกค้าจะเป็นลูกน้องบริวารได้หมด นี่คือพลังงานรวมของคุณกองที่หนึ่งเรื่องการงานในไตรมาสสี่ปลายปีนี้นะครับสบายใจได้เลยงานคุณจะผ่านฉลุยมีโชคดีคนที่การงานดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นคนที่มีปัญหาปัญหาก็จะคลี่คลายและมีโอกาสโชคดีจากเพศหญิงนารีอุปถัมภ์นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อแนวโน้มการงานของคุณในไตรมาสสี่ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The Star หัวข้อนี้ใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องอ่าแปดดาบอ่าเดี๋ยวมาขยายความกันนะ หกไม้เท้า โดยรวมดีพลังงานดีแปดดาบมาเตือนอะไรเดี๋ยวมาขยายความกัน The Star นะใบแรก ผลงานคุณจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเออไม่ว่าคุณจะทำงานสาขาวิชาใดๆก็แล้วแต่ผลงานคุณจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเขาเรียกว่าผู้ใหญ่จะเห็นผลงานลูกค้าจะชื่นชมคุณมากขึ้นผู้เกี่ยวข้องจะชื่นชมคุณมากขึ้นแม้กระทั่งคนที่อาอาจจะคอมเมนต์คุณอยู่คนที่ไม่ค่อยเชื่อใจคุณ คนที่อยากจะ เขาเรียกจับตามองคุณอยู่เนี่ยก็ยังต้องยอมรับว่าคุณแน่จริงเออผลงานคุณจะเข้าตาทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Star เนี่ยตรงตัวมากถ้าคนทำงานเบื้องหน้าคนทำงานอยู่ในสปอตไลท์อ่าอยู่ในแสงสว่างอยู่ในที่แจ้งเนี่ยดารานักแสดงศิลปินใครก็แล้วแต่ที่ออกสื่อเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนี่แต่ว่ามันมีแปดดาบมาเตือนนิดนึงว่าไอการพัฒนาของงานคุณเนี่ยไอการที่งานคุณโดดเด่นมีชื่อเสียงมากขึ้นเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณอึดอัดนะเออเสียความเป็นส่วนตัวคือใครๆก็อยากมาหาใครๆก็อยากมาร่วมงานใครๆก็อยากมาพูดคุยรวมถึงบางท่านบางอาชีพบางสาขาอาจจะได้แฟนคลับเพิ่มอะไรแบบเนี้ยก็จะมีการติดต่อทักทายเข้ามาพูดคุยเยอะกว่าปกติเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นจนคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่มคุยไม่ไหวทำไมทักกันมาเป็นสิบเป็นร้อยคนอะไรแบบนี้ก็ขอให้ทำใจสงบสงบนะตั้งสติหายใจลึกๆอ่ากินของอร่อยดื่มน้ำพักผ่อนแล้วก็ตั้งสติให้ดีว่าทุกคนที่เข้ามาหาเราเพราะเขาชื่นชมในผลงานเราเออเขาชื่นชมผลงานคุณเขาถึงเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นการที่จะรู้สึกเสียสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปบ้างหรือว่ารู้สึกเหนื่อยบ้างที่ต้องพบปะผู้คนเยอะขึ้นพูดคุยกับผู้คนเยอะขึ้นอันนี้ผมให้มองเป็นข้อดีเออถูกไหมครับเพราะถ้าคุณไม่ดีจริงคุณไม่แจ๋วจริงงานคุณไม่โดดเด่นก็ไม่มีใครอยากมาสนใจคุณหรอกถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นพองานคุณดีขึ้น คุณจะเหนื่อยจากการงานแล้วก็ ขาดความเป็นส่วนตัวไปสักหน่อยขอให้ตั้งใจอดทนทำไปถือว่ามาถูกทางเป็นแนวโน้มที่ดีอ้าวไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะเรื่องแบบนี้นะการงานคุณเจริญก้าวหน้าได้เรื่อยๆแน่นอนเออ คนที่เคยติดขัดจะกลับมาเขาเรียกฟื้นตัวได้คนที่การงานราบรื่นดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกรวมถึงโอกาสมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับดังกล่าวนะครับ แต่ก็จะเหนื่อยอย่างที่บอกแหละเออจะมีความเหนื่อยรู้สึกเสียความเป็นส่วนตัวพอสมควรขอให้ทำใจยอมรับปรับตัวให้ได้แบ่งอ่าแบ่งจัดสรรเวลาให้ดีๆอ่าแบ่งเวลาดีๆเวลางานเวลาพักผ่อนเวลาคุยกับแฟนคลับอะไรก็ว่าไปเออประมาณนี้คุณกองที่สองสิ่งดีๆมาแล้วนะครับไตรมาสสี่ปลายปีนี้เป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อแนวโน้มการงานของคุณในไตรมาสสี่ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Moon อ่าหัวข้อนี้ใช้ไพ่สามใบรู้เรื่อง เด็กถือดาบเออเด็กดาบมาด้วยโอ้สองเหรียญสบายสบาย ไม่ดีไม่ร้ายกองนี้อ่าคุณกองที่สามการงานของคุณในไตรมาสสี่ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรแนวโน้มนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะนี่คือพลังงานรวมนะแนวโน้มคุณกองที่สามการงานของคุณอาจจะมีความยุ่งยาก จากอารมณ์ของผู้คนเออ งานของคุณเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของผู้คนหรือเปล่าคุณทำงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามเครื่องประดับตกแต่งออกแบบอะไรพวกนี้หรือเปล่าที่ต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเออแม้แต่นักจิตวิทยานักพูดหรือนักแสดงตลกนักร้องอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของผู้คนนี่อันนี้คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองก็คือให้ระวังอารมณ์ของเพื่อนร่วมงานอารมณ์ของลูกค้าแม้แต่อารมณ์ของเจ้านายเออที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา การงานของคุณโดยเนื้องานไม่มีปัญหาแต่ไตรมาสสี่ปลายปีนี้ตามหน้าไพ่กองนี้ชี้ชัดว่า ระวังอารมณ์ของผู้คนดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในสื่อ ทำงานออกสื่อถูกจับตามองอยู่หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความชอบของผู้คนความสวยๆงามๆอะไรก็แล้วแต่ คุณต้อง balance ผลงานดีๆเออแล้วหมั่นคอยเช็ค feedback เช็คผลตอบรับจากลูกค้าของคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องเพื่อนร่วมงานเจ้านายบริวารทุกคนที่เกี่ยวข้อง หมั่นสังเกตอารมณ์ของพวกเขาเหล่านั้นว่าเขาอารมณ์ดีไหมเขายังสบายใจเรื่องงานไหมอ่ะเขามีเรื่องเครียดอะไรไหมหรือว่าผลงานที่ปล่อยออกไปนั้นมันถูกใจ ทีมงานไหมถูกใจลูกค้าไหมถูกใจที่ประชุมไหมอะไรแบบนี้คือมันเป็นไปได้มากที่อยู่ดีๆเจ้านายคุณอาจจะเหวี่ยงเปรี้ยงขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเอาอันนี้โละหมดไปแก้ใหม่หมดยกแผงโดนดุโดนด่าว่ายกทีมอะไรแบบนี้อย่าไปโกรธนะครับนะอย่าไปโกรธนะไม่ว่าคุณจะโมโหในใจหรือว่าจะมีความดื้ออยากจะเถียงใจจะขาดขอเตือนว่าอย่าเถียงผู้ใหญ่อย่าเถียงเจ้านาย มีอะไรเก็บไว้ในใจแล้วรอจังหวะคุยด้วยเหตุผลหรือเสนอเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรแบบที่ทำตามระเบียบอะเออขอให้ทำตามระเบียบอย่าใช้อารมณ์ เราจะดีเพราะว่าการงัดกับผู้ใหญ่ไม่มีประโยชน์เลยคุณกองที่สามเรื่องการงานเตือนเลยนะอย่างงัดกับผู้ใหญ่อย่างงัดกับลูกค้ามีอะไรคุยกันดีๆขอเจรจาดีๆรอให้อารมณ์เย็นกันก่อนอารมณ์สำคัญมากกองสามเนี่ยเออคุณจะเจอกับภาวะพายุอารมณ์มรสุมอารมณ์ <laughs> จะมีคนใช้อารมณ์เข้าเข้าหากันแบบเออเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจเต็มไปหมดในไตรมาสสี่ปลายปีระวังแต่ไม่มีปัญหาถ้าคุณใจเย็นมากพอคุณมีสติมากพอคุณจะคุมทุกอย่างได้เออคุณจะคุมสถานการณ์ทุกอย่างไว้ได้จะผ่านสถานการณ์ทุกอย่างไปได้จะผ่านพายุอารมณ์ของคนแวดล้อมไปได้ด้วยดีขอแค่คุณมีสติอย่าดื้ออย่าเถียงอย่าหัวร้อนใส่กันถ้าอารมณ์เสียถ้ารู้สึกไม่พอใจอดทนรับฟังไปก่อนก้มหน้ารับฟังไปก่อนครับผมครับผมได้ค่ะได้ครับไปก่อนอ่าแล้วค่อยหาทางเคลียร์ทีหลังเออถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นฝ่ายถูก ค่อยรอโอกาสเหมาะๆเคลียร์ทีหลังคุยกันด้วยเหตุผลทีหลังหรือนำเสนอเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรที่ใช้เหตุผลและใช้ทุกอย่างตามระเบียบนะแล้วแต่คุณว่าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำตามระเบียบเป็นหลักทำตามความถูกต้องเป็นหลักแล้วจะลดปัญหาจะผ่านปัญหาเรื่องอารมณ์ของผู้คนไปได้ดังกล่าวนะครับคุณกองที่สามประมาณนี้ไม่ดีไม่แย่จนเกินไปอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆนะครับผมโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ